สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน วันนี้ น้องแครอทเข้ามาเล่นในทุ่งนะคะแต่มาเจอพี่แดงนะคะขาใหญ่ประจำทุ่ง กับเจ้าก้าวนะคะ น้องก้าวนั่นเองมาเล่นสองคนนี่ดูสิเนี่ย เฮ้ย เป็นยังไง ฮะลูก เอาละเอาละเอาละ ได้เวลาละเอ้ยก้าว แครอทเพิ่งอาบน้ำไปนะอย่ากัด <laughs> วิ่งเข้าป่าอีกแล้ว เพิ่งจะอาบน้ำ สนุกสนานเลยนะคะทุกคน เอาละเอาละ เขาชอบกินดินกินหญ้าค่ะ แครอทแม่เพิ่งอาบน้ำให้หนูไปเองนะ แครอท คืออะไร คืออะไรคะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา แทนแทนแทน สนุกเหรอลูก ตอนนี้หญ้ากำลังแห้งนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก แต่ว่าดินก็ยังแห้งอยู่นะคะ เด็กๆชอบ มุดป่ามุดดงไป ไปไหนแล้วลูก ออกมานี่ ก้าวเร็วมาเล่นกับพี่เขาตรงนี้เร็ว เล่นกับพี่น้องก้าว น้องก้าวเป็นหมาตัวเมียนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองเป็นตัวเมีย โอ้ยมีเครื่องบินบินผ่านด้วยทุกคน เครื่องบินกำลังไป น่ะเจ้าแครอทอยู่ กับก้าวนี่เล่นกันทุกวัน เอาละเอาละเอาละมีคู่แล้ววันนี้มีคู่ เล่นกันเบาๆลูก หยอกกันแรงแรง อ้าวอย่าทำพี่เขา อ้าว หยอกกันนะคะหยอกกัน บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้กำลังแดดร่มนะคะ แดดร่มลมตกสองหนุ่มเนี่ยสองคนนี่ก็เล่นกันสองลิง เล่นกันสนุกเลยเอามานี่ลูกเอามานี่เออเอา แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆนะคะ เขาได้วิ่งเล่นประจำเลย แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านนอก นี่ทุ่งแห้งแล้วก็เลยมาเล่นได้นะคะ เอ้ยไม่เข้าไปลูกมันเป็นน้ำ นั่น นู่นก้าวไปนู่นละ ไปกันเร็ว มาเล่นพอยัง มาเล่นพอยัง โอ้ยพระอาทิตย์บรรยากาศนะคะ เพิ่งจะอาบน้ำเมื่อบ่าย ก้าวมานี่เลยลูก อย่าไปใกล้พี่แดงเขา เมื่อกี้เจ้าแดงหายไปไหนละ เขาจะอยู่กลางทุ่งนี่นะคะ เป็นบ้านน้องหมานะคะ จริงๆเมื่อก่อนมีน้องหมาอยู่2ตัว นี่ตัวขาวเขาหายไป เหลือแต่ตัวน้องแดง พี่แดงนะคะ ไปแล้ว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กินข้าวเสร็จแล้วก็ไป มีเพื่อนเขาเลี้ยงอยู่นะคะ เขาเอาข้าวมาให้ เขาอยู่กลางทุ่งเนี่ย บ้านหลังใหญ่มาก มาลูกมาแล้วแครอท มานี่ แต่พูดถึงแดงนี่เขาก็อยู่ เขาก็เก่งนะ อยู่กลางทุ่ง เพราะว่าช่วงลอยกระทงอะไรเงี้ย ก็จะมี เสียงจุดพลุอะไรเนี่ยนะ แต่ว่าน้องเขาอยู่มาจนชินแล้วนะคะ เขาก็จะไม่หนีเตลิดไปไหนเนาะ นี่เจ้าก้าวนี่ก็ เป็นหมาเด็กนะคะ จะซนนิดนึง สองลิง เนี่ย ไม่กินน้ำนี่ลูกปะ น้ำฝนตก ไม่เอาลูก ไป เอามา ไปเล่นไกลๆ ไปเล่นนู่น ไปไปไป ไปไป ไปเล่นนู่น ก็มาทักทายยามเย็นนะคะ เนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชมให้กำลังใจน้องแครอทนะคะ แครอทบีเกิ้ลแสนซน สวัสดีครับก่อนแล้ว ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน อากาศดีมาก